ทำไมยายไม่พาไปนอนสักทีเลยวะ โอ้ยง่วง ยายใจร้าย ไม่พาหนูไปนอน ดูหางมันด้วย โอ้ยต่างโคตรเนาะมึงนะ ถ้ายายไม่พาไปนอนเนี่ยผมจะไปต้นพิกุลแล้วนะ เมื่อคืนโดนไล่ไปต้นพิกุล5 ทุ่มกว่า สงสัยเพิ่งจะเหนื่อยแม่ <laughs> โดนไอ้ดำไล่ ใครแกล้งอ่ะ ใครแกล้งอ่ะ ฮะ นอนตรงนี้เหรอ จะนอนตรงนี้เหรอ โดนใครแกล้ง แม่แกล้งแม่แกล้ง ตุ๊กตาแมวตุ๊กตาแมว ไปอาบน้ำดีกว่า ไปอาบน้ำ อาบน้ำดีกว่า ไปละ มีผีเสื้อมานอนตรงนี้ ตายแล้วเนี่ย อาบน้ำเหรอ อาบน้ำมาเหรอ ดูน้อง เรียกขนกันใหญ่เลย ไม่ร้องเลย ไปเช็ดขนไป สะบัด เก่งมาก สายๆไม่มีอะไรทำนะก็เลยซักแมวตาก <laughs> ดูตัวน้อง ทอง ทองคะทองคะ จะมาจ้องแม่อย่ามาจ้อง ซักหนูทำไม โอ้โหสวยเชียว ตังครับ ตัง ซักผมทำไมก็ไม่รู้ เอา ว่างๆเลยซักแมวตากนะ ให้แม่นั่งไหนอ่ะ ตัง ให้นั่งตรงไหน ขอนั่งหน่อย ไม่ให้ นั่งหน่อย นั่งหน่อย ขอนั่งหน่อยนะ นะ โอเคไหม ไอแมวขี้เกียจขี้เกียจแต่เช้า ดูดิเต็มเลย อ๋อดูทำตา ทำตา ไปแล้วนี่ไงมันไปแล้ว เออไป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 เข้าบ้านเข้าบ้านหนูหนูหนูพี่โดจะช่วยนะเมื่อกี้ เออพี่โดจะช่วยน้อง น้องมาแล้วอ่ะเอาพี่โดจะช่วยน้อง ตังเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ไล่มันเอง โอ้ย จะช่วยน้องจะช่วยน้อง เออ นี่อยู่กับพี่โดให้พี่โดช่วย ยุงกัดหัวมันแล้วพี่โดอ่ะ ให้มันเข้าบ้าน ตังมึงจะไปไหนถามนี่ มึงจะไปไหนอีกตัง แล้วมึงก็ร้องบ้านแตกอีกไปไล่มันเข้าบ้าน ไล่มันเข้าบ้าน ไล่ตังมันเข้าบ้านไป อย่าไปอย่าอีกไอ้ตัง เมื่อกี้ก็เพิ่งไปเอาลงมาจากต้นไม้ บอกมันเข้าบ้านดิ ตังมึงเข้าบ้านเลยตังมึงเข้าบ้านเลย เออ เดี๋ยวพี่โดก็ช่วยไม่ทัน ดูพี่โดจะช่วยน้อง เออพี่โดจะช่วยน้อง ไปบอกตังไปเข้าบ้านไปหายายเลยมึงอ่ะ พี่โดจะช่วยน้อง เอออ่ะ ช่วยน้องเหรอลูกมันเหงาเหงาไปอีกแล้วน่ะ โดช่วยน้องนะ นั่งลง นั่งลง บอกมันไปหายายเลยตัง มึงไปหายายเลยตังแล้วมึงเขาก็แกล้งมึงอีก บอกเลยแล้วเขาก็แกล้งมึงอีกมึงไปหายายเลยไป ไปเลยตัง ก็บอกมันอย่าไป อย่าไปนะตังอย่าไปนะ มึงอย่าไปนะ เออ เดี๋ยวยายตีเอาหรอกมึง แม่ต้องมาเก็บมึงต้นพิกุลตอน5 ทุ่มเนี่ยนะ ไปเข้าบ้านหายาย เนี่ยเตรียมไปอีกอะ เตรียมไปอีกอะ มันเตรียมจะไปอีกอะ มันเตรียมจะไปอีกอะ อย่าทำน้อง ช่วยน้องช่วยน้อง